ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมอาหารอีสานนะคะ อยู่ในซอยศรีสมิทเหมือนเดิม วันนี้เรามาประมาณ
มันสมัครกัน เสียงว่า
7 โมงเช้า
ไม่ต้อง
อาหารก็เริ่มหมดแล้วนะคะ
แซ่บเลยว่ะ เกี่ยว เฮ็ดหมู่บ้าน
ขนมย่างอันนี้ส้มมะเขือ
สมบคอ
พ่อค้าบอกว่าต้มปลาคอ
ต้องมี 15
มี
ของถูก
แกง
ของถูกเยอะ
สายบัวด้วยนะคะ
ลงละ ไล่สดไล่สด
ค่ะ ดูนะคะกับข้าวน่าทานไหมคะ พ่อค้าขายถุงเท่าไหร่คะ
15 บาทก็มี20ก็มี บ่แพงบ่แพง
15 บาทก็มี20ก็มีพ่อค้าบอกว่าไม่แพงนะคะ
ดูค่อยไปเสีย ปลาเข็ง45ไข่ทุกตัว ปลาเข็งไข่ทุกตัว ข้าวเหนียว10 บาท
เท่าไหร่เขาจะมาข้าวเหนียว10 บาท
ไรเนี่ย
ดูนะคะกับข้าว
ปีกไก่15 15 30 40 50 60 60 105 บาทครับ105 บาทยังไม่
ถึงมาเลยเลย105 บาท
ถุงเบ้อเร่อเลย105 บาทแม่ค้าบอก
ถุงไงซื้อดิ
หยุดร้านหมดเลยนะครับ
ฮะ
หยุดร้านหมดเลยเนาะ
อันนี้แกงถุงเท่าไหร่แม่ค้า
กลับบ้านนั้นไปเบิ่ง
15 บาทจ้าหน่อไม้ดอง
บ้านปวกกินมาก
สั่งว่ามีก็สั่งว่า
20เป็นบางอย่างนะคะ
ก็ได้ไปสะสมอยู่เนี่ย
หน่อไม้ดองขายถุงละ15 บาท
125เอายัง
5 บาทได้ค่ะ
125
นี่ผักกะเพรา20
อันนี้ผัดกะเพรา20นะคะ ผัดกะเพรา มีลาบปลาดุกด้วยนะคะ ลาบปลาดุกขายถุงเท่าไหร่คะพ่อค้า
20 20 บาท
20 บาท
เอายัง ขายครับ สมบัติ
มีแกงขี้เหล็กด้วยนะคะ
ผมเอานี่ครับ มีอะไร
ลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆนะคะ
ผมเอานี่ครับ
ขายค่ะคุณ
สองห่อ
เห็นไหมคะกับข้าวขายไม่แพงแต่ น่าทานนะคะ กับข้าวพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะอุ่นอยู่ตลอดเวลา
ปลาดุกของห่อเนื้อตัวนะครับ
อันนี้ยำ
ยำหน้าหมู ยำหน้าหมู
หน้าหมูพ่อค้าบอก
เอาอย่างนี้ พอแล้วครับแค่นี้ว่ะ65 75 บาท
กับข้าว75 บาท ได้ตั้งเยอะ ดูนะคะ
85จ้ะ
แม่ค้าบอกว่า85 บาท
ถ้าถูกหวยก็จะบอกว่าไม่ต้องทอนนะเนี่ย
เยอะแยะเยอะแยะเลย
เยอะแยะเลย
อยู่ทุกวันจันทร์นะคะ
มี
ผัดปลาดุกทอดกรอบ
ชอบเรา
ปลาดุกทอดกรอบ
นี่กับ30
ปลาดุกทอดกรอบแม่ค้าบอกว่า30นะคะ น่าทานไหมคะ วันหนึ่งก็จะทำเยอะเหมือนกันนะคะ ทำหลายหม้อเหมือนกัน
หมดแล้วก็มี
จะพาดูปลาช่อนใหญ่นะคะ
หมดแล้วเหลือตัวเดียวสองตัว
ปลา ช่อนเหลือ2 ตัว ขายตัวเท่าไหร่พ่อค้า
45
ขายตัวละ45 บาท แล้วก็จะมี ซุปมะเขือ
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ขายถุงเท่าไหร่คะ
ซุปหน่อไม้15ซุปมะเขือ10 บาท
ซุปมะเขือ10 บาท ซุปหน่อไม้ 10
อันนี้ 10 บาท อันนี้10 บาท
ก็จะมีน้ำพริกเป็นถุงๆที่เตรียมไว้แล้วนะคะ ก็จะมี
ปลาหมอ
ปลาหมอยักษ์ ปลาหมอใหญ่ขายตัวเท่าไหร่คะ
45มีไข่พร้อม
45มีไข่พร้อมปลาดุกตัวเท่าไหร่พ่อค้า
15 บาท
ปลาดุกตัวละ15 บาทนะคะ
ไก่15
ปีกไก่ก็15 บาทถ้าข้างนอกเขาจะขาย20นะคะถ้าขนาดนี้ มีปลาทูด้วย มีไส้กรอก
เขาก็ไม่ย่อย เขาไม่มี
ลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ
ใช่ไหม
แล้วก็จะมี ปลาดุก
อะไรดีอันนี้ดู
ต้มกระดูกย่างเดี๋ยวต้ม
ปลาดุกก็จะ
45
ย่างร้อนๆอยู่นะคะ ดูนะคะ
คุณว่า
ปลาดุกขายตัวละ15 บาท ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ ถ้าข้างนอกเขาก็จะขายตัวละ20 ถึง 25 บาท แต่ในซอยซิสมิธจะขาย
ผมแห้ง
ถูกค่ะ
แต่ตอนโลก80เลยโลกร้อยเก้าร้อย ว่า หมายถึงไม่อยากลูกค้าหา แพง
พ่อค้า ร้านเปิดกี่โมงคะ
ตี 5
ร้านเปิดตี 5อันนี้เปิดตี 5 7 โมงนี้ของก็เหลืออย่างละครึ่งอย่างละครึ่งแล้วนะคะ แสดงว่าขายดี หมดแล้วหมดเลยนะคะไม่ทำเพิ่มใช่ไหมคะ หมดแล้วหมดเลยไม่ทำเพิ่ม ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาอุดหนุนก็มาได้นะคะอยู่ในซอยเซซามิธ อยู่ตรงลานจอดรถลานจอดรถอะไรนะคะ
น้ำโชค
ลานจอดรถนำโชคนะคะ อยากให้เพื่อนๆเข้ามาอุดหนุนนะคะ เพราะว่า อาหารถูกมาก15 บาท 20 บาท ข้าวเหนียวก็ยังขาย5 บาทเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
5 บาท
ข้าวเหนียว5 บาทถ้าเรามีเงิน20 บาทแล้วก็สามารถที่จะ กินข้าวอิ่มนะคะ อันนี้มีแกงสายบัว ค่ะถ้าเพื่อนๆผ่านมาแถวนี้
หายไปนาน เจ้านี้ไม่ต้องพูดถึงเลยหายไปนานไม่ต้องมาพูดเลย
ก็มาอุดหนุนนะคะ
มีคดีดำอยู่ เหรอ เออ
ค่ะ
หายไปเลย
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
ไปแบบ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เรามานี่ เอ้า หายไปไหนแล้วเนี่ย ไปดู